สวัสดีครับพบกันอีกแล้วน,นะครับกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิตายอดเศรษฐีลาหลวงปู่ทวดร่วมกิจกรรมพระรงเดชบีหนึ่งศูนย์สามครั้งนี้เป็นครั้งที่ยี่สิบหกตรงกับวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นวันพ่อวันดินโลกนะครับบันนี้เป็นครั้งที่ยี่สิบหก งองค์กัมพติห้าฐานวาคม2 5 6 8ข้าพเจ้าสิริปร,รงเดชบุญสวัสดิ์ขอเปล่งวาจาสัทยายิพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆาบูชาและเป็นเจริญบูชาแด่พระความปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินตมณีขอเทพเทพวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทานาในการสวดสัทยาิของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดายทั้งหลายโปรดจ,จงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัายมนตต์่อไป ก็สวชนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุตราจัุเทวตาสัตวมังมุนิราชาสัสุนันตุสักโมกังสิกามิจโรเปจิริสิการาตเตจตาลิกิวิมันเนิเปรตเจกามิตรุนาข้าในข่าวทุเมขเตผู้มาจายันตุเทวดาลตลวิสเมีจข้าพนักาติทั้งตาสังกียังมณีวรจนัรสัตุุเมสนันตุธรมสุวรกโรยมัทัตธรรมสวรกโลยมันัตธรรมสุวรกโลยมัทัต บุษร์มาเกิดสิจิตข้าหน้ามดัสสปะคับโตอรห์โตสมมาสมพุทติสานมตัสสปะคับโตอรห์โตสมะสมุติสานมดัสสปะคับโตอรห์โตสมะสมุติสักบุษรสด็จเกิดญาข้าท,ท่านทิเมิสร้างงญนยัปุตโตมิสร้างวรรคให้ตีนสืตัวเจนสุบตุภิโหตุสุปทานาที่มิสร้างงญนยัธรรมมิสร้างวรรคให้ตีนสืตัวเจนสุบตุภิโหตุสุปทานาที่มิสร้างงญนยังสงฆ์มิสร้างวรรคให้ตีนสืตัวเจนสุบตุภิโหตุสุปทา

wartawan A ra pada Pooto Sandikkeyi manggaang nga ba ter มาhang so kanoatiวัน ตนี้ kewa kon ban. ada kooperasi pada muka kota santri jima katang obat sih cetak kiri langsat kembali kangen kiri langgokah cuma mienca tejeranti sutawi malah jukumata sutanta susu nakate ada kooperasi pada muka kota santri jima katang obat sih jikijebut kangen kerenang katase nate kemesan san te te ada kooperasi pada muka kota santri jikijebut kerenang katase nate kemesan teja nyobokin payah jemaru sangtehang tebukayang paripura san te te ada kooperasi pada muka kota ตทวดาชนิพิริยาแห่งนรงยทะพิมังเอร่ายยิบิเตปิกเวปิเวสันตนักธรรมถันนงรันโตสมารสมุตตาเตสมิปภคันถันนงเอตุปรมายวาเทวดาชนนิพิเดตาภิสันตสยทะพิมังเอราอาจิกิสัมิปิกเวเตวายังนามานิคิดาจิสัมมิปิกเวเตวายังนามานิเทศิสัมิปิกเวเตวายังนามานิตังสุหาตาสุขังมลสิกุตจักปสสัมมิเตปวามันเตติโกเตปิภุมภะกบฏตัวปัจจสุสมกไวยแตเถาวจ

อภิเษนธรรมทักษุที่สร้างพระบุรห้องตจัดสภังเป็นยาโยกิตวานนจักมาแต่ทวงแต่ยิ่งสั่สเดจเสนในรัตเตถูกยายเพีเงแติยิวยวักิายิสงเมิกิราหิรบุพัสสุตวสสวขาพมากับพิโรถวายทีมันตัิตมันตนัันตัวอิสะสิโทมันาิจาบุิจาราชีิตติงวนังจัดาสาเหตมาว่าตายข้าตัวนี้หนที่มันตัชิตมันโตันนัวันตัวสสิโ หมดธัมมานาภิกรมมพิโคุนังสมิติวันังสาตากิราติสาสายย a k a h ตัวนิโนจทีมตัชีติมันตัวนัวัตัวยศศิโนหมดธัมมานาภิกรมมพิโคุนังสมิติวันังอิเตเตโซลัสสาสายคานาตัวนิโนจทีมตัชีติมันตัวนัวัตัวยศศิโนหมดธัมมานาภิกรมมพิโคุนังสมิติวันังเวสัมิตาป็นจิตตยคานาตัวนิโน่ิี่มตัชีติมันตัวนัวัตัวยศศิโนหมดธัมมานาภิกรมมพิโคุนังสมิติวันังกุ้มเพร่ให้โกยพลัสันนิเวศนัมพิยังสังสังยคานังป็นยรุปัสติกุมมิโร่ราง ปูริมินต์จะติดชอบราชตระทุปัสสาสติกันธปนังอาทิติมหาราชายสัสิโสปุตตปิรสัภวุฒิธนามมาผลลายดิมันตุจิลมันตัวน้ำมันตุสศาสนาบอกทมันอภิกกมภิกขุนาจจมิติวานังกากินันทศิสย์ขอราชบริมโกปัสสติกุมาธานังอาทิติมหาราชายสัสิโสปุตตปิรสัภวุฒิธนามมาผลลา อีทีมันโตชีวิตมัโตววมันโตรจินมทัมนาิกมงพิกนจะมติวนาปัจจิมันตัดที่รราชาวรปคตสาสตินาคานาติมาราชายะสัตย์สุตะปิตาสภาวนทน้มามาลายที่มันโตชีวิตมันโตวันวมันโตสักจินวมทัมนาพิกมงพิโกนจะมีตว่านางอุตรันจติรงราชกุรุปปะสาสติยคานาทตปมาราชายะสัต์สุตะปิตาสภาวนท่นมามาพลายที่มันโตชีวิตมันโตวันแะ้วมันโตจักจิน ปริมาที่ส้างตลดทุนะกิได้รับปจมวรุปโคกูรตระที่สังจิตตัวิมาราชาสมันตาจิตตวที่สาธรธมมหาทังส่วนนี้ก็เป็นเราเทวดเตสังมาโยนอทัศากรในกาศธรรมยังเดตนวงใีู่จะมีผุโตสหจนทนลกมาสรโจิกินุขันโดนีขัดูจะปนาโทประมันจตตที่ว่าสุตจะมาตั้ริตวะเสนจะกันจะโผล่ลรราชานรลสุโ

ติพาทิชาปักิวิสุทธะจากคุยหายสติวันีมัดมัจัปตะกิตราสุปนัยติเดชมัยัตถานาคารานมัสสิสุปนตโตคิบมะกัสิปโตชันาหายวจจะิโวเอนตราคาสุปนัสนามะกัสสุปุทาคุจิตาวิเชราเทนะสมุทังสุราสิตวตตุรวาสุวัสิเตีิมันโตยัสสินุกัลชมัสมาสุรานาวิกาสาวิปจิตสุจิติจัหโรโทนมุจิสสสจัณจปรูปตรรมสเปวโรจนมะกัสเซนิวะปลิงเสนาโรโกโกูเราปทมปาะมุงสม อาโปจะเทวปฏิวิจเตโชวะยุธาข้ามรุนาราเทวสมุรจยัสสะสัมเบษกรากายิกาโกเทวยะสิโลทสิเตสชากายสเปนะตัเนิมนโจิตมัโตน้มันโตศสิโลมตมนาภิกมกภิกขัจิมิตรวันางเวดูเทวสาริฉะสมาจุดุเบยมันจะนต้สุพินชาเทวจะนั้ปุกบุรกิตาสุรรศสุพิสัตเทวสุริศมุบุรกิตาณคดิปุรกิตวะกุมันทวลากาวสุนังวสุสิโตสกปะคาปริทโททสิเตสชากายสเปนนตัวนิโนที่มันโตจิตมะนโตน้มันโตศศิโล ข้าริวอาริษกาจารุชาจุมาปุภัณนิตวิสิโระสัตมอาจตุตาจะาริจักรสุรยัรุเจอะกลัวกลัวสุริสิโนตาเสตติทักษะกัญชปีนะตัวนิโนอที่มันตุจิติมันตัวันมันตัวเสสิโนมาทำมันาพิคมุพิคนั้นสิมติวันนางทิมันมาสัมมนนาบรรลุสำนุสุมาคิตาปะตุสิกากูัวกูัวมโนบุติสิกาที่กลัวรโยเทวายเจรตัววิสิโนะปตะขมะปตะขะกลกวเทวายสัสิโนะตาเสตติทักษะกัญชปีนะตัวนิโนอที่มันตุจิติมันตัวันมันตัวเสสิโนะมาทำมินนนนััั้ตว สุการกรุมาอรุณาคูเวคณะาสตสังตเลโอทานจักายาปะมุขากูเตมวิจักคณะสัตมันตะหารอกาจรมิสกาเจสสิรลกทานยังอาคาปัจจุโนยตที่าวิวัสติทัิเตทัสาคายสเปนนทาเจนีวติมนโตจิติมันตนันโตสิรมัมนารปิกุมปิกนักสิบิวันนางเจมียาตุสตาจะมากตกาเจสสิรลพดกาลมัเส่าจดเดมาจะอาสวันิมันนตินโนอากูอัตุบะริเมตตาทัิเตทัสากายาสเปนน่าตัวนิโนทิมัน สถิติในวนนี้กิจการสเปนน่าตัวรีโนนั้นมันนับว่ายินดีาคันจุ้งเยียเยีงเยี่ยงซีซาสามพรุทิชาติเมื่อกี้ลังออกขั้นท่น้นมันสงสารมอคัดร่างนาคังยินดีนว่าสิตาติต้องสุภาพบุรุษโตจับพุทธะไอตมันก็จะเสนอคุบาุติสโฉจะสุภาพบมีทิงวันนางสุภพบุรุก็ได้มร้มาพิจารณาดประเด็นทีมันต้องพิจาราคายุทธ์สัยสิสโฉที่สิตาอิสระคุปจเกบันสุพตินวัติสุนทรมาจิตวิหารในตุ๊ 그 다음은 베르왕이 타고서 고민을 했고서을 타고서 이녀도을고서 타고서 이녀을 타고서 을고서이 녀석을 고서이 녀석을 타고서 을고서이 녀석을 이녀을 타고서 이 녀석을 타고서 이 녀석을 타고서 이 녀석을 타고이 ต่จากครมะมังกรุ่าพุทธศัุาสหนส่งพันแปสิบกในสังคมบิการใรยุนสบเพื่อิิสังามอาภิญาติต่ยึดสิโมวันรมที่สืบพุนธุสวบะเทีในสุตาติบุสรจุลชัยจปกรณ์น้มืพุทธเตจะสรตนาตายาธรรมิกาเตชะปฏิทิพิสิทวานารายณ์พรเสุราสิทิพระมจินทัจตุโลกาคัมพโรกาสมุทาภูตุงคังัาจัสมพรมจฉัยะปสิตธิปวันตุเตชะยะจะยะทระนิเทระนตติวตติิาติชะยะชะยะขอคนละตุ จัยยะชัยยสิงคีสุทธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณนมุขสัตตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกุลคันถกชัยยะชัยะขจคตตรงสุกรปูชงศิหพยกติปาชัยยะชัยยะวรุณนมุขยาตาชิตตาชิตาเสนาริปูนาสุทธินอรรดีชัยยชัยยะสุขาสุขาชีวิตชัยยะชัยยะธรณีตเลสถาสุชัยยะชัยยธรรีสันตินสัตถาชัยยะชัยยะมังกราัญญาพระเกจชัยยะชัยยะวรุณอรเกจชยยะชัยยรักเเสุรพูชาเตชา

อิสิโนสวากาสปาชัยยะรามุพระวันตุเตชัยะธรรมจะสังขุตจะทัสปาโลจะช่ยักังเอิเทนะชัยยะติเทนะชัยยสุทิพรวันตุเตเอเทนะพุทธเติอิเทนาหตุเตชัยยะมังคลังจะยุปิพุทธัสสะสิริมตอย่างมารัสจะไปเป็นมตุปราชโยโยกสยามบุติมันติปมติตาจะโยตถาพรมาคานามิอิสิโนใชยโยปิพุทธัสสะสิริมตอย่างมารัสจะไปเป็นมตุปราชโยโยกสยามบุติมันติปมติตาจะโยตถาอินคาณะมิอิสิโนใชยโยปิพุทธัสสะสิริมตอย่างมารัสจะไปเป็นมต ขโคศยมโุนทิมันเตปมมทิตาชยยตถาทิวคาม่หสินโชชโยปิบุตสะสริมตโตอย่างมารัสจะไปนตบราชโยโคยมโิมันเตปมมทิตาชยยตถาสุปันนคณาไม่ใหสินโชช่โยปิบุตสสะสริมตโตอย่างมารัสจะไปเป็นมตบราชโยขโคศยมโิมันเตปมมทิตาชยยตถานคคนามหสินโ ใจโยปิปุตสัสสิเรเมตุวามารส์ยปปิมโตปราชโยโกสยมุติมันเตมุติตาใจทัตธรรมคันนามิสโนเชียนตมุติยามุลิสกายนังนันติวัตโนเอวังตวังวิทยโขอใจยะโสชยมังหาเลปราจิตปลังเกเสเสพเทวิปโขเขเรเบเสเกซาพระพุทธานังขปโตปโมตติสุนักขตังสุมังคลังสุปมาตังสุตังสุขโนสมุโตจอสุหิตังพระมจาริสุปตะกินังกายกมังวาจากมังปตะกินังปตะกินังมโนกมังปณิธิเตปตะกินาปตะกินานิกตวานารพันตเทปตะกินเอเตอัตละธา รุ่นห้าปุทธศาสนีโรคาสุกิตาหองทัสสาสเปยติพิสุนันตุโพนตัวเยเทวาสมิงทะเนียติกตาทีคายุกาสตาอ้นตัวสุกิตาห้นตุสภะธาระคันตุสัพะสัตตนาลระคันตุจีนัสสาสนังยากจิปัทนาเตสังสเปเปบรนตุมโนรธายุตะกาลีปวัสนตุวสังวะสาวราคาโรคาจุปถวาเตสังวารินตุจิสภะธากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุเยธาอรหัง บทสุดธรรมนิยมสุดตังองวเมิสุดตังองิกังสุปอยามากว่าสวัติยังไิห้ารติเจ้าวันเนนนัตปิณฑิกัสอารามิตรตะโกะปะวาวปิโกมันเตสิมิกะโวติมพันเตติมิโกะปะขาโตปจัตสัสสมะขาวายแต่ทวจาอุปัฏฐวาปิกาเวตธาตุการนังลุกป่าทวารตธาตุานังจิตทวัสะต่ตุธรรมจิตตาธรรมนิยมตาสเปสังขารานิจาติปังตุธาตุโตปิสมุจเติยปิสมเมตียปิสมุจิตตวะปิสเมีตวะจิกติเตเสติปัญญาเปติปะเตเปติวิวิราินกรติสสัเงขรานิจติ กุปตาวาทิกาเวทธาคตานังอนุปาทาวาตธาคตานังทิตาวาซาตรุธรรมทิตตาธรรมนี้อย่ามตตทัพ สเปสังขาราตุคาติตังตถากตโภิสมุจเตียิสมีติภิสมุจิตวาภิสมีตวาจิกติเทเสติปันยเปติปาทเปติวิวรติวิปจติตานีกรโตรติสเปสังขาราตุคาติว่าท้าวภิกเวตุธาคัตนานุปปัฏฐาวาตุาคตานังติตาวะสะตุธรรมติตตตาธรรมนิยมตาสเปธรรมานตติตังตรทากัตโภิสมุจเตียิสมีติภิสมุจิตวาภิสมีตวาจิกติเทเสติปันยเปติปาทเปติวิวรติวิปจติตวันีกรโตรติสเปธรรมานตตาติธรรมโวจักขุภวตินธป Ich <clears> tue. <throat> บทสวดพระเทกรัตาถาที่ตั้งนานว่าเขามยนนับเทเขีนะครับตามบุคคล่นวัตามกินทั้งสิ่งที่ลวงมาแล้วด้วยอะไรและไม่พึงมาะวงทั้งสิ่งยังไม่มาถึงยุาธิีตมีตังปิจจาระคตังสิมณีละแลลั้สิ่งเนาคตก็ยังไม่มาฏิบันธ์ประโยชน์้งมังตะธาตเถ่าเปรตสติ๋ยสั่งยีรังสั่งอุปสรรดังวิตามนุปรัวเยผู้ใดทำมันเกิดขึ้นเฉพาหน้าในที่นั้นอย่างเตี่ยมแจ่เก็นการแข่งขันการเข้าวนพ่อโคนการเช่นนั้นว้อาชมาอ สำหรัเราอีบงวนนี้รมตพิงรมาต่ต่วิตีรตติสนตูดจกเตมนิติุ่งสูงสงบย่อมกล่าวเรียกงพวมีความเพี่ยนอยู่เช่นนั้นเกี่ยครั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทธรรมสังเวกข์ปัจจเวคขันธ์สเปสังขารนิจารังสังขารกวางกายจิตใจและรูปธรรมนั้นทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันมีเที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไม่แล้วห้ยไปสเปสังขารทุกข์้าสังขารกวางกายจิตใจและรูปธรรมนั้นทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปธรรมานัตตสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมีคนคิดว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเราทุกว่ิตันจีวีตายเป็นขออ่างน้ว่าามมยตทภก็จะตงายเป็นนแ่ มรณะนเปริโยชน์สำหรับมีชีวิตต่างยุคของเรามีความตายเป็นท่สุดรอบชีวิตตั้งเมีอนิรจะต่งชีวิตของเราเป็นขลองไม่เที่ยงมรณะังเมืองหรต่างความตายของเราเป็นขลองเที่ยงแต่คนที่จะสังเกตยังกายโยกเจรังร่างกายนี้มีตั้งอยู่างนั้นและพิจาราวิญญาณโอครปัสจาวิญญาณจุฑโอัเขาทิ้งเสร็จแล้วอธิเสรสันติจักรนทัพปะทวิงซึ่งแผ่นดิน กรลิงกระรางอีว่าประดุชดังว่าธรไมแล้วตอนฝืนในระดับอาประโยชน์ไม่ได้นี่จาว่าจะสร้างข้าวร่สรางการทั้งหลายไม่เที่ยงอุปรรวายอยูท่านมีน้องมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตวันในรถช่านตีครั้งเกิดขึ้นแล้วยังจะไปแต่สร้างวัปจสมองสุขโความเข้าไปสงบระงับสำคัญทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตามะรันติจาสร้งทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยูมะเร็งสุดจามาริเเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายจากเทวัมาริซาเมเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันที่มีสร้างสยองความสงสัยในความตายยนีี้่มมไแก่เเราลย บุตสะเมตตายังกินจิยังกินจิกุศลังกังสเปีพเตยตังบุญยังนโมตันตุสุนันตุพโตเยเทวาสมินิกตาธกาสุกิตาหุ่ตุสุกิตาหตุทุขะปะมุนจันตุมาติตาสุกิตาหตุทุขะปะมุนจันตสเปยติกาสุกิตาหตุทุขะปะมุนจันตุาิตาสุกิตาหตุทุขะปะมุนจันตสเปย์ญาชาสุกิตาหตุทุขะปะมุนจันตุสะเปยุกิตาสะเปยา ตุโบบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมพุทธิสตูอักันติมายะอิติปะขวานนโมพุทธิสตูอักันติมายะอิติปะขวานนโมพุทธิสตูอักันติมายะอิติปะขวา <c oughs> ปฏิทินอากาศาญาเทวตาสันติวิหารรวาสินิตุเปรียารีมพุทธคารีตายิ่งตายิ่งตธรรมธาเนนภวันตุปุจิตาสติงกอรนเตทวิหารมันเดลิเทราชมาชานวกาจพิกำวสรเมิกาธนปฏิปัสาษาเขามาจิเทสานิขมาจิสราสปันนภูตาสุกิตาภวันตุเตจลาปุชัยเยาวิจันตสัมภาวะสังเสริฐจัตตาตวุปปติกันิยานิกังธรรมวรปฏิเจเตสเพเพปิทุกขสะกอรนตุสังขยัง ตาตูเจรังสตังธโมธมัตราจปุกลาสังโฆตุสมะโคอัธายใจแต่ย่ำใรหัตตูสตังโมสเปปิธัมมจาริโนบุทิงสังปะปุณายะมะธเมอริยปเวทิเตมาสนาหุตุสเปปิปานิโนพุทธะสะเนสัมมาธรังปเวชันโตกาเลเทวุปวัสตุวเวิภาวายัสตะนังสมิทังเนตุเมธะนิมมัตตปิตาจัตระชังจิกรระคันตุปตะกังเอวังธเมนราชโนประชังระคันตุสัพพทา เทวตาโยชนะคถาทุกขปตตาเจนิตุกขาภัยปตตาเจนิภยโสกปตตาเจนิโสขอนตุสเปปิปานิโนเวตาวตาจามิสัมปตังมุญยสัมปตังสเพเทวานุโมทันตุสัปสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสตายยเสืองระคันตุสภพทาปวนาปิรตาขอนตุขชันตุเทวตาคตาสุมังคลกาถาขอนตุสปังสุมังคลังระคันตุสภพเทวตาสัพพุทธาลุกาเวนัสติโยนตุนิรันตรง โอตุสพังสุมังคลังราคันตุสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนัสธิี่อนตุนิรันตรงังโอตุสพังสุมังคลังระคันตุสัพเทวตาสัพรสังขานุภาเวนสัสติี่อนตุนิรันตรงัง สเปียร์พุทธาพละปตตาปเจกานันจะยังพลังรัตนันจะตีชนะราคามือนทำมิสปัสโซสเปียพุทธาพละปตตาปเจกานันจะยังพลังรัตนันจะตีชนะราคามือนทำมิสปัสโซสเปียพุทธาพละปตตาปเจกานันจะยังพลังรัตนันจะตีชนะราคามือนทำมิสปัสโซสเปียพุทธาพละปตตาปเจกานันจะยังพลังรัตนันจะตีชนะราคามือนทำมิสปัสโซสเปียพุทธาพละปตตาปเจกานันจะยังพลังรัตนันจะตีชนะราคามือนทำมิสปัสโส sampai buta bala pata bete kan nanti yang palang orang tanan jete jenar raka mandami sepeso sampai buta bala pata bete kan nanti yang palang orang tanan jete jenar raka mandami sepeso sampai buta bala pata bete kan nanti yang palang orang tanan jete jenar raka mandami sepeso าให้บุญกุศลที่พระเจ้าได้สวดสรตยาพระพุทธมังน,นี้ข้าพเจ้าขอนมกล่าวที่ถวายเป็นพระรายกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริยิดาพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คาราย <c oughs> ขอให้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นส <c oughs> ิริมงคลแก่ขาากา้าพเจ้าแล้วกาปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สตุริยมันคงเป็นสมาชิบผินชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอยืนยันแก่ข้าพเจ้า คอยข้าพเจ้ามีสมาธิที่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมา,ส,ามสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความยิ่งงามตลอดกาลนานอีก <c oughs> ทั้งขอเทพเทวดาทั้ทงหลายผู้ใดมโมทนาสาธุการในบุคคลชนนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อ,อนม,อมส่งอนุภาพแห่งมงคลประชุตุคนพระปิตายยอดสิทธิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งมูลเล็กได้จัดสร้างขึ้น,นเพื่เปรียมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและวิถีเทวนิยมผันศักดิ์สิทธิ์ส,สคมควรนี้เป็นสิริมง,งคลแก่ผู้ครอบครองและะบูชาาทุกกปรรเถิด